สวัสดีค่ะพี่พลอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จากมิตซูเอสาขาพระราม3ค่ะ
น้องพิมพ์เองนะคะ จากมิตซู RMA สาขาพระราม3ค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะจะมา นำเสนอตัว Xpander GLS นะคะ ในราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ
วันนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากใช้เงินออกรถน้อย หรือไม่อยากใช้เงินออกรถเลยนะคะ ทางเรามีโปรโมชั่นโปรฟรีดาวน์สำหรับลูกค้านะคะ วันรับรถจ่ายเพียงแค่0 บาท
0 บาท
หรือลูกค้านะคะเลือกรับ ผ่อนสบายๆเพียง 8,900 ดาวน์ 25%ค่ะ
หรือลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจซื้อ New Xpander GLS ในราคาซื้อสดนะคะ 799,000 บาทนะคะ วันนี้มีแคมเปญซื้อ 1 แถมรถมอไซค์เอาใจคุณแม่บ้านไปเลยค่ะ
จุดเด่นของรถคันนี้นะคะ ภายในนะคะ นั่งได้7ที่นั่งค่ะสะดวกสบายมากเลย
และเครื่องยนต์รถตัว Xpander นะคะ เครื่องจะอยู่ที่ 1,500 ซีซีค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ จะขึ้นเหนือหรือล่องใต้รถคันนี้สามารถพาลูกค้าไปได้ทุกที่เลยค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ ตัว New Xpander นะคะ ติดต่อน้องพีพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0615615361 ค่ะ
หรือติดต่อน้องพิมพ์นะคะ 065-598-5991 ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือว่ามา test drive สามารถมาที่มิตซู RMA สาขาพระราม3ได้เลยนะคะ วันนี้
แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย